เราบ่ได้นิมนต์นะครูบาอาจารย์ทาง อื่นทางใดมาเทศนา ในช่วงค่ำก็ดีช่วงเช้าก็ดี นะครับเฮาก็ อาจสิเปิดธรรมะหลวงปู่สาวกหลวงอุดร เมื่อนี้ก็เปิดกันที่เทศบ่หนักปานใด ครูอาจารย์ที่เพิ่นเคยมาสุปีอาจจะเคยได้ยินเนาะบางทีหลวงปู่ก็เทศหนักหน่วง คือเพิ่นด่ากิเลสด่าความคิด ด่าใจเพิ่นบ่ได้ด่าคนได้เพิ่นว่า ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะที่ครูบาอาจารย์สามารถ มารับฟังธรรมได้ ตอนนี้ก็ขอนิมนต์นะครับคณะพระอาจารย์กรรมอาจารย์กรรม เอาพระเจริญเอามีจักรูป ทั้งหมด สิบแปด สิบเก้า ไปแล้วเนาะ